มีคำถามจากสมาชิกที่จะร่วมลงชื่อยกเลิกกฎหมายอิสลามหลายท่านนะคะ คือถามว่าทำไมการลงชื่อร่วมในการยกเลิกพรบอิสลาม หรือตั้งพุทธศาสนาเป็นประจำชาติ หรือการลงชื่ออื่นๆ ทำไมต้องใส่หมายเลขประชาชน สิบสาม หลักด้วย เฉพาะข้อมูลด้านหน้าบัตรประชาชนนะคะ ขอตอบคำถามดังนี้ค่ะ การรณรงค์ดังที่กล่าวมาเป็นการใช้สิทธิและเสรีภาพของพลเมืองไทย การใช้สิทธิ การแสดงสิทธิ การโต้แย้งสิทธิตามกฎหมายใดๆ ท่านจะใช้สิทธินั้นได้ก็ต่อเมื่อท่านได้แสดงตัวตนว่าท่านมีสิทธินั้นเสียก่อน นั่นคือการแสดงตัวตนว่าท่านเป็นคนไทย ที่มีสิทธิดังกล่าว เราจะสามารถทราบได้ว่าท่านมีสิทธินั้นตามกฎหมายหรือเปล่า ก็โดยดูจากหมายเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลัก การกำหนดเลขประจำตัว สิบสาม หลัก นอกจากเป็นการแสดงตัวตนของประชาชนว่าเป็นบุคคลเดียวกันหรือไม่แล้ว ยังเป็นการแสดงความเป็นคนไทยที่มีสัญชาติไทยอันเป็นคุณสมบัติของผู้มีสิทธิเลือกตั้งหรือไม่ เพราะตัวเลขหลักที่หนึ่ง เป็นตัวเลขที่บ่งบอกถึงความเป็นบุคคลประเภทต่างๆ ดังนี้ เลขหลักที่หนึ่ง แสดงประเภทของบุคคลมีทั้งหมด เก้า ประเภทตามสัญชาติและการแจ้งเกิด เลขหนึ่ง สำหรับคนเกิดมีสัญชาติไทยและแจ้งเกิดภายในกำหนด หมายความว่าเด็กที่เกิดตั้งแต่ หนึ่ง มกราคม ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด เป็นต้นไป ที่เป็นวันแรกที่ไทยประกาศใช้เลข สิบสาม หลัก เลขสอง หมายถึงคนที่เกิด และมีสัญชาติไทยตั้งแต่ หนึ่ง มกราคม ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด เป็นต้นไป แต่ได้แจ้งเกิดเกินกำหนด สิบห้า วันตามที่กฎหมายกำหนด เลขสาม คนไทยและคนต่างด้าว ที่มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน และมีใบสำคัญประจำตัวคนต่างด้าว ในสมัยเริ่มแรก คือก่อน สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด เลขสี่ คนไทยหรือต่างด้าว ที่มีใบสำคัญประจำตัวคนต่างด้าว ที่แจ้งย้ายเข้าโดยยังไม่มีเลขบัตรประจำตัวประชาชน ก่อน สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด เลขห้า คือคนไทยที่ได้รับอนุมัติให้เพิ่มชื่อเข้าทะเบียนบ้าน ในกรณีตกสำรวจหรือกรณีอื่นๆ เลขหก คือผู้ที่เข้าเมืองโดยชอบและไม่ชอบด้วยกฎหมาย แต่อยู่ในลักษณะชั่วคราว เลขเจ็ด หมายถึงบุตรของคนประเภทที่หก ซึ่งเกิดในประเทศไทย เลขแปด หมายถึงคนต่างด้าวที่เข้าเมืองโดยถูกต้องตามกฎหมาย ที่มีใบสำคัญประจำตัวคนต่างด้าว หรือคนที่แปลงสัญชาติเป็นสัญชาติไทย ตั้งแต่หลัง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด เป็นต้นไปถึงปัจจุบัน เลข เก้า หมายถึงบุคคลที่ไม่มีสถานะทางทะเบียนราษฎร ไม่มีสัญชาติ และยังไม่ได้รับการให้สัญชาติไทย ได้รับการผ่อนผันให้อาศัยอยู่ในประเทศไทยได้ชั่วคราว มีเลขบัตรประจำตัวขึ้นต้นด้วยเลข เก้า คนทั้ง เก้า ประเภทนี้จะมีเพียงประเภทที่ หนึ่งถึงห้า เท่านั้น ที่จะมีบัตรประจำตัวประชาชนในฐานะผู้มีสัญชาติไทย ส่วนประเภทที่ แปด จะได้สัญชาติไทยโดยการแปลงสัญชาติ และต้องได้สัญชาติมาแล้วไม่น้อยกว่า ห้า ปีจึงจะมีสิทธิ์เลือกตั้ง ตัวเลขหลักที่ สองถึงห้า บอกแสดงสถานที่เกิด เลขหลักที่ สอง เขตการปกครองของไทย แบ่งตามเขตรับผิดชอบของกรมการปกครองที่มีตั้งแต่ภาคหนึ่งถึงเก้าเขต เลขหลักที่ สาม หมายถึงจังหวัดที่อยู่ในภาคนั้นๆ เลขหลักที่ สี่ถึงห้า หมายถึงเขต หรืออำเภอ หรือเทศบาลในจังหวัดนั้นๆ อำเภอเริ่มจาก ศูนย์หนึ่ง แต่เทศบาลจะเริ่มจาก เก้าเก้า ย้อนลงมา เลขหลักที่ หกถึงสิบ จะระบุเลขในทะเบียนบ้าน หมายถึงกลุ่มบุคคล แต่ละประเภทตามหลักแรก หรือหมายถึงเล่มสูติบัตร เลขหลักที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง จะระบุลำดับของการเกิดของบุคคลแต่ละกลุ่มประเภท หรือหมายถึงใบที่สูติบัตร เลขหลักที่ สิบสาม จะเป็นการตรวจสอบเลขความถูกต้องของกรมการปกครอง ที่ให้เลขการคำนวณเลขหลักที่ สิบสาม เป็นตัวเลขตรวจสอบความถูกต้องของเลขทั้ง สิบสอง หลักแรก การคำนวณเลขหลักที่ สิบสาม ของเลขประจำตัวประชาชน ใช้หลักการคำนวณเลขคณิตโมดูล่าจากเลข สิบสอง หลักแรก ส่วนข้อมูลด้านหลังบัตรประชาชน มีเลขเลเซอร์ ไอ ดี ที่ต้องใช้ร่วมกับเลขประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก หน่วยงานของรัฐ และสถาบันการเงิน ใช้ทำธุรกรรม ตรวจสอบ และยืนยันตัวตน ซึ่งใช้ในการตรวจสอบว่าเป็นบัตรประชาชนตัวจริง สำหรับเลเซอร์ ไอ ดี บัตรประชาชนนั้น เป็นเลขควบคุมหลังบัตรประจำตัวประชาชน ที่บรรดาหน่วยงานภาครัฐอย่างสรรพากร ตำรวจ หรือกระทรวงต่างๆ ไปจนถึงภาคการเงินบังคับใช้เลเซอร์ ไอ ดี ในการทำธุรกรรม ตรวจสอบ ยืนยันตัวตน ควบคู่กับเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก เรียกว่า อี เค วาย ซี Electronic Know Your Client เลขเลเซอร์หลังบัตรขึ้นต้นด้วยตัวอักษร สอง ตัว และตามด้วยตัวเลข สิบ หลัก ซึ่งปัจจุบันภาครัฐ เช่นสรรพากร ตำรวจ กระทรวง กรมต่างๆ รวมถึงภาคการเงินบังคับใช้เลเซอร์ ไอ ดี นี้ในการทำธุรกรรม ตรวจสอบ ยืนยันตัวตน ควบคู่กับเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก เรียกว่า อี เค วาย ซี Electronic Know Your Client App ที่เกี่ยวข้องกับเงินหรือกระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์ Wallet ต้องใช้ทั้งหมด แบงก์ชาติควบคุม ถ้าจะเปรียบเทียบเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก ก็เหมือนเลขบัตรเครดิต ส่วนเลขเลเซอร์ ไอ ดี เหมือนเลขด้านหลังบัตร ซี วี วี ดังนั้นปัจจุบันนี้ด้วยเลข สิบสาม หลัก ไม่สามารถดำเนินธุรกรรมทางด้านการเงินได้ ต้องมีเลขที่เลเซอร์ ไอ ดี ที่อยู่ด้านหลังบัตรประจำตัวประชาชน ประกอบด้วย จึง จึงจะดำเนินธุรกรรมทางการเงินได้ สรุปสั้นๆก็คือความหมายของเลขประชาชน สิบสาม หลักนั้น แบ่งออกเป็น ห้า ส่วน ส่วนที่หนึ่งจะมีเลขหนึ่งหลัก เลขเพียงหนึ่งตัวนี้หมายถึงประเภทบุคคลประกอบด้วย แปด ประเภท ส่วนที่สองมีเลขทั้งหมด สี่ หลักเรียงติดกัน หมายถึงสำนักทะเบียนที่ออกเลขประจำตัวประชาชน หากนับจากทางซ้ายมือ เลขตัวที่สอง สาม เป็นการบอกจังหวัด ส่วนเลขตัวที่สี่ ห้า เป็นการบอกอำเภอ เขต เทศบาล หรือ หรือเมืองพัทยา ส่วนที่สาม และส่วนที่สี่ มีเลขทั้งหมด เจ็ด หลัก บ่งบอกลำดับของบุคคลในแต่ละประเภทของแต่ละสำนักทะเบียน และส่วนสุดท้ายมีเลขหนึ่งหลัก หมายถึงเลขตรวจสอบความถูกต้องของเลขประจำตัวประชาชนทั้งหมด ขณะที่เลขหลังบัตรนั้นเป็นเลขที่กรมการปกครองใช้ควบคุมการจ่ายบัตรประจำตัวประชาชน ที่แจกจ่ายให้กับที่ว่าการอำเภอ สำนักงานเขต สำนักงานเทศบาล และเมืองพัทยา ไม่เกี่ยวกับข้อมูลส่วนบุคคลของประชาชน อย่างไรก็ตามเมื่อต้องใช้สำเนาบัตรประจำตัวประชาชน ขอให้ใช้วิธีขีดเส้นคู่ขนานจากมุมล่างซ้ายไปมุมขวาบนเพื่อรับรองสำเนาถูกต้อง และเขียนข้อความไว้ตรงกลางว่านำไปใช้เพื่ออะไร โดยควรที่จะลงท้ายด้วยคำว่าเท่านั้นด้วย ที่สำคัญต้องมีระบุวันเดือนปีที่มีการลงชื่อทุกครั้ง พร้อมทั้งลงลายมือชื่อทับไปบนรูปภาพใบหน้าของตัวเอง และและถ่ายเอกสารเพียงด้านหน้าบัตรเพียงด้านเดียวเท่านั้น ก็เพียงพอต่อข้อมูลที่จะนำไปใช้แล้ว ขอบคุณข้อมูลจากกรมการปกครอง สวัสดีค่ะ